ไม่ต้องแพงมากก็อร่อยเหมือนกัน ของอร่อยอยู่ที่คนชอบ ถ้ามากินตามแล้วไม่อร่อยก็ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ใครไม่รู้จะสั่งอะไรลองสั่งดูนะ35 บาท อร่อย มีคนน่ารักเยอะแยะไปหมดในโลกใบนี้ ยังมีคนที่อยากรู้จักเราอยู่ <laughs> วันนี้จะมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ขอน้ำเปล่าขวดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
น่ากินเลย น่ากินมาก อร่อย ตามน้ำจิ้ม ข้าวเยอะมาก อันนี้อร่อย อันนี้ อร่อย ไม่ค่อยชอบผักดองเท่าไหร่ อันนี้มาก อันนี้แบบธรรมดา อันนี้อร่อยสุด ให้เยอะนะชิ้นใหญ่ๆตัวๆไม่ต้องตกไก่ด้วย อันนี้จะออกไปทำเค็มหน่อย กินน้ำจิ้มเปลืองมาก หมดแล้ว พี่ขอตัวนี้เพิ่มได้ไหม น้ำจิ้มตัวเนี้ยค่ะ น้ำจิ้มแดง
เอาแค่สีแดงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาสีแดง
อร่อยมากเลยจ้าขอบคุณค่ะ ให้มาเยอะเลยใส่เยอะเลย แต่น่าจะกินข้าวไม่หมดข้าวเยอะ จะหมดแล้ว มีนี้ด้วย กินไก่หรือกินน้ำจิ้ม ไม่เคยนั่งกินที่ร้านนะแต่เคยซื้อกลับบ้านครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าอร่อยดี กินที่ร้านอร่อยกว่าซื้อกลับบ้าน หมดแล้ว กินข้าวไม่หมดอีกแล้ว จะกลับหมด ข้าวเนื้อก็อิ่มแล้ว หมดแล้ว น้ำได้นะ
เมื่อกี้ถ่ายไปลง
จ้า
vlog อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูขอช่องทางติดตาม
<laughs> ได้ค่ะ
เป็นอะไรเหรอ
เป็น YouTube ค่ะแต่พี่คนยังตามไม่เยอะเลยนะพี่เพิ่งทำเอง <laughs> พี่ก็กินอยู่ในสมุทรสาครเนี่ยแหละนะ
YouTube ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เอากดติดตามให้แล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะน้อง พร้อมน้ำ60 บาทเองอะ น้องน่ารักด้วย เห็นไหม มีคนน่ารักเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวไปกินต่อนะ ก็ดูมีคุณภาพดีนะไก่เขาก็ไม่ตบอ่ะ เขาไม่ตบแบบเป็นแบนอะไรอย่างเงี้ยน้ำจิ้มแดงอร่อยมาก ที่ขอเพิ่มก็คือกินหมดเลยแต่อร่อยของอร่อยอยู่ที่คนชอบนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบกินอะไรก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมากินดู ไม่ไกล ไม่ไกลอยู่ในซอยพันท้าย ถ้าสนใจก็ลอง แวะมากินดู กินข้าวมันไก่เสร็จก็ จีนต่อเลยกินน้ำต่อเลย ถึงแล้ว นี่เสีย นี่เสีย น่ารักไหม ไทยแลนด์น่ารักไหม น่ารักไหม น่ารัก ดื่ม กินอะไรดู เอาชาพีชมิลเชคค่ะ
ชาพีชมิลเชคนะคะ
เลือกความหวานได้ไหมคะ
ได้ชาพีชเลือกไม่ได้ค่ะลูกค้ามันเป็นหวานของแกงอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ จ้า
หนึ่งรายการนะคะ
ค่ะ
35 บาทค่ะ
35 บาท
ได้ค่ะเราไปเสร็จสักครู่นะ
ค่ะ ไม่เคยกิน ไม่เคยกินเมนูนี้ ขอบคุณค่ะ
เราไป
ก็ อยากกิน มิลเชค น่ารักจังเลย หรอ น่ากิน อันนี้สั่งอันนี้ไม่เคยกิน พีชมิลเชค อยากกินมิลเชค วันนี้จีนมาก <laughs> กินข้าวมันไก่สิงคโปร์กินอะไรมี่เฉวยอ่านอย่างนี้ถูกไหม อยากกิน เดี๋ยวชิมอร่อยไหม ไม่มีที่วางก็ วางไว้ตรงพวงมาลัยก่อน ไม่รู้หวานมากไหมเขาบอกว่ามันจะหวานจาก ตัวพีชอยู่แล้วอ่ะที่อยู่ในน้ำเชื่อมอ่ะ มันเลือกความหวานไม่ได้นะ แต่แก้วไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่เป็นไรน้ำตาล ไม่เป็นไรน้ำตาลอาจจะไม่เยอะมาก น่ารัก ชิมชิม อร่อยแล้ว <laughs> ชอบพีชเป็นการส่วนตัว รู้สึกว่าของมี่แฉเนี่ย ทำพีชอร่อยหวาน หวานหอมอ่ะไม่ได้หวานจัดอ่ะ ไม่ต้องเลือกความหวานก็ได้ ใครไม่รู้ว่าจะสั่งเมนูอะไรของร้านนี้นะแนะนำอันนี้ให้กินครั้งแรกเหมือนกันอร่อย เสียงพัดลมดังไหมร้อน ปกติกินเป็นพีชชาโฟร์ซีซั่น อร่อยอีกแล้วอร่อยที่คนชอบอีกแล้ว เขาให้เนื้อเยอะอ่ะ อร่อย มาสั่งตามกันได้